ครับผมครับสวัสดี เอฟ ซี ออโครนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภสุคนนะครับเมื่อนี้เขากะ มาพบมาพอกันเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย นะครับฮาวันนี้มีฮานอย มีลาวพัฒนา แล้วก็ลาวสตาร์นะครับเนาะวันนี้ก็จะมีสามอย่างนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะก็มาดูกันที่ฮานอยก่อนนะครับ ฮานอยหกเม็ดงามๆวันนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับอ่า หกเม็ดไปกับบนล่างนะครับสีน้อย มันจะมีหกแปด แปดสี่ สามเก้า สองสี่ สี่เจ็ด หนึ่งห้า สามตัวสี่หกแปด สามสอง สี่ห้า สี่เจ็ด ลูดสิบเก้าประตูบนล่างสามกับแปด นะครับวิ่งสามกับแปดอ่าเม็ดเดียวหกแปด นะครับอ่ะอันนี้ก็ ตามปกติทุกวันนะครับก็หกเม็ดงามๆเวลาจัดก็อย่าลืมกลับด้วยแล้วกันนะครับไปกลับบนล่างนะครับเนาะ สี่นอยนะครับฮานอยวันนี้ก็ตามนี้เลยสำหรับ หกเม็ดงามๆนะครับก็อย่าลืมกลับด้วยแล้วกัน ส่วน อ่าวันนี้ออก็จะให้อ่าหลักรูดวิ่งด้วยแล้วกันนะครับ ออจะให้อ่า หลักรูด หลักรูดฮานอยปกตินะครับอ่ะ หลักรูดฮานอยเทพเรานะครับผมหลักรูดฮานอยปกตินะครับ วันนี้มันจะเป็นสาม สี่ ห้านะครับ ฮานอยปกติสามตัวรูดสาม สี่ ห้าอ่ะนะครับ สาม สี่ ห้ามันมีกี่สัปดาห์นอนหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะ นะครับสาม สี่ ห้ามีสิบสัปดาห์ติดนะครับ สาม สี่ ห้ามันก็มาชนกับสูตรออโก้นะครับซึ่งมันก็ได้สิบสัปดาห์ติดเลยนะครับโอกาสมาก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับถามว่าสาม สี่ ห้าอ่ะเอาตัวไหนนะครับ สาม สี่ ห้าเอาตัวไหน แน่นอนนะครับว่าเอาตัวแรกคือเอาเอาหลักแรกเลยคือคือเลขสามนะครับออโก้จะเลือกอันดับแรกคือหลักแรกคือเลขสามนะครับ ออโก้จะเลือกสามอ่ะเลขกำลังวันเมื่อวานนี้เลขสามหลบ นะครับ เมื่อวานนี้สามหลบเอาเลขสามเลยนะครับผมตัวแรก ระหว่างสี่กับห้าเอาตัวไหน นะครับสี่กับห้านะ นะครับสี่กับห้ามันก็ถามว่า ตัวไหนมันเด่นที่สุดแน่นอนแหละนะครับว่ามันก็เด่นทุกตัวสาม สี่ ห้านี่คือมันก็วิ่ง วิ่งวิ่งพอกันกันนะครับนะถ้าถามว่าเอาตัวไหนระหว่างสาม สี่ ห้าแต่เอาก็เอาเอาตัวแรกคือสามนะครับ ส่วนลูกตัวที่สองเอาตัวไหนระหว่างสี่กับห้านะ นะครับ ระหว่างสี่กับห้าเอาตัวไหน เอา เมื่อวานนี้เลขสี่วิ่ง หนึ่งนอยเลขห้าวิ่งสองนอย อาทิตย์ที่แล้วสี่มาอาทิตย์นี้ห้าก็น่าจะตามองนะครับอ่ะเอาสามกับห้านะครับ ฮานอยปกติ สามสี่ห้าออโก้ขอเลือกสามกับห้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับสิบเก้าประตูบนล่างสำหรับสายลูดนะครับเนาะ ตัวแรกคือสามตัวที่สองคือห้านะครับสำหรับลูดน้อยปกตินะพี่น้องนะลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะครับผม ส่วนสายเจาะก็เอาหกเม็ดนี้นะครับก็อย่าลืมกลับด้วยละกันนะครับ งบน้อยให้เอาสามเม็ดบน งบน้อยจริงๆเอาเม็ดเดียวหกแปดนะครับอ่ะงบถึงเอาหกเม็ด นะครับหรือว่าพี่น้องจะลูดวิ่งก็ได้หมดเลยนะครับเนาะอ่าอันนี้คือเลขไหลนะครับ ต่อไปจะไปดูกันที่อ่า วันนี้จะไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ออโก้ขึ้นมาทำคลิปสายนะครับเนาะ ช่วงนี้ออโก้ยุ่งยุ่งยากๆนะครับช่วงนี้ออโก้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ทำได้ก็ทำนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วเนาะอ่ะต่อไปเลยนะครับผมตอนนี้มันบ่ายสองยี่สิบแล้วนะครับอ่ะ ลาวสตาร์ลูดวิ่งเด่นห้ารองหกสามห้าห้าศูนย์เก้าห้าหกศูนย์หกห้าหกเก้า สามตัวสามห้าศูนย์สามเก้าห้าสามหกเก้าอันนี้คือลาวสตาร์นะครับ ลูดสิบเก้าประตูบนล่างลูดห้าครับหกนะครับอ่าเด่นห้ารองหก อันนี้คือลาวสตาร์เนาะอันนี้มันจะออกพร้อมอ่า มันจะออกมันจะออกเวลาบ่ายสามสี่สิบห้านะครับอ่า อันนี้คือลาวสตาร์เนาะเน้นเน้นรูดเอาแล้วกันนะครับผมอ่า นะครับ ส่วนพระเอกของรายการอ่านะครับ พระเอกของรายการวันนี้ลาวพัฒนาลูดวิ่งเด่นเจ็ดรองสามนะครับ สามเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสามสามห้าห้า สามตัวห้าสามสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เม็ดเดียวเจ็ดเจ็ดนะครับ วันนี้ลาวพัฒนาออโก้มองไปแผลเดียว นะครับนั่นก็คือแผลเบิ้ล นะครับ ออโก้ชอบเจ็ดเจ็ดวันนี้เป็นการส่วนตัว นะครับผมมันชอบมากคือวันนี้เจ็ดเจ็ดนะครับ มันโดดเข้ามาในหัวคือศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่านะครับเม็ดเดียวเน้นๆศูนย์เจ็ดเจ็ด ถ้าเป็นสองตัวเจ็ดเจ็ดนะครับอ่าวันนี้ออโก้ อ่าไม่สนใจอะไรเลยวันนี้คือออโก้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะติดลาวอ่า เจ็ดนี่ถามว่ามาจากไหนวันนี้เจ็ดนี่ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ไม่มีปีไม่มีขุยวันนี้นะครับผมรู้แต่ว่าเจ็ดนี่มันมัน มันติดหน่อยหน่อยอ่า มันลากเข้ามาติดนอย วี พี ของออโก้ออโก้ก็เลยชอบเจ็ดนะครับ ส่วนสามนี่มันติดลาวใต้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์มันอ่ามันก็สวยนะครับแล้ววันนี้ก็วันที่สิบเอ็ด วันนี้มันอาจจะเบิ้ลนะครับโอกาสเบิ้ลวันนี้ออโก้ให้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับออโก้มองว่าวันนี้ลาวพัฒนาโอกาสเบิ้ลสูงมากนะครับถ้าพี่น้องจะลูดเบิ้ลก็ไม่ผิดนะครับวันนี้ออโก้มองลาวพัฒนาว่าวันนี้มันจะเบิ้ลนะครับนะก็มาดูกันว่ามันจะเบิ้ลจริงไหมนะครับ วันนี้ออโก้ไม่มีอะไรเยอะนะครับใส่ศูนย์ศูนย์ใส่ห้าห้าใส่สามสามเจ็ดเจ็ด วันนี้คือมองไปที่เบิ้ลนะครับถ้าไม่เบิ้ลอ่ะนะครับมันก็จะเป็นสามเจ็ดกับแปดเจ็ดมีแค่นี้เลยนะครับเม็ดเดียวเจ็ดเจ็ด สามตัวแขนแขนศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับอ่ะนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับแล้ววันนี้ก็ไม่มีคำอธิบายเยอะด้วยนะครับเอาแค่นี้พอนะครับผม นะครับอ่ะลาวพัฒนาตามนี้นะครับเนาะลูดวิ่งนะครับลูดสิบเก้าประตูบนล่างเจ็ดกับสาม หรือว่าลูดเบิ้ลก็ได้นะครับเพราะว่าลาวพัฒนามันไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้แหละมันน่าจะเบิ้ลนะครับออกก็มองว่าวันนี้นี่มันน่าจะเบิ้ล นะครับลาวพัฒนาเนี่ยมันเบิ้ลดีก็มาสูงนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเบิ้ลจริงไหมนะครับพี่น้องจะรูดเบิ้ลก็ได้ไม่ผิดนะครับอ่ะ ครับเนาะออโก้ใส่ไปนี่คือ เบิ้ลไปสี่เบิ้ลนี่คือสี่สี่หลักนะครับศูนย์ศูนย์สามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเม็ดเดียวเจ็ดเจ็ดอ่ะตามนี้นะครับผมวันนี้จะไม่ชี้แจงรายละเอียดเยอะนะครับ วันนี้คือชอบเบิ้ลนั่นแหละนะครับอ่ะแต่ก็กันไว้คือสามเจ็ดกับแปดเจ็ดนะครับ ส่วนเม็ดเดียวก็ตามนี้เลยนะครับผมเจ็ดเจ็ดอ่ะอันนี้คือลาวพัฒนาเนาะนะครับผมวันนี้ออโก้ค่อนข้างชอบเบิ้ลนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับอ่ะวันนี้จะไม่อธิบายเยอะนะครับตอนนี้มันบ่ายสองยี่สิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้มันบ่ายสองยี่สิบสี่แล้วโทรมาทำไมเนาะ ตอนนี้มันบ่ายสองยี่สิบสี่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวโก้ไปเอาคลิปก่อนนะครับเนาะ วันนี้จะไม่เอาไม่เอาเยอะเอาสั้นๆนะครับวันนี้ออโก้กลับมาทำในรอบสองสองสามวันนะครับ ช่วงนี้ออโก้ ไม่ค่อยว่างเลยแล้วก็ร่างกายมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยช่วงนี้นะครับผมเจ็บคอนะครับเสียงช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับผม ถ้าออโก้ไม่ได้ขึ้นทำคลิปก็ ขอตัวขอไปพี่น้องทุกคนแล้วกันนะครับแต่ว่าพี่น้องก็ไปดูทางเพจ Facebook นี่แหละนะครับอ่ะเพจ Facebook ออโก้เนาะนะครับ เพจ Facebook ออโก้นะครับอ่ะ นี่แหละนะครับว่า Facebook นะครับเพจ Facebook อจุดโก้ หรือว่า ทางกลุ่มไลน์นะครับอ่าก็ตามนี้นะครับเนาะ ท่านที่อยากได้หวยหุ้นอยากปังเลขหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับเลขหุ้นเราก็ปังทุกวันนั่นแหละนะครับสายรูดนี่กินยับยับรัวๆนะครับผมก็ตามนี้เนาะอดีตก็ตามนี้แหละนะครับ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปดเบอร์ไลน์ก็ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์สามสองสามแปดหรือว่าพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดนะครับเนาะอ่ะพี่น้องสามารถติดตามได้ทุกทุกทางนะครับทางกลุ่มไลน์นี่แหละคือเป็นหลักเลยนะครับผม เน้นที่กลุ่มไลน์นะครับเพราะว่าออโก้นี่มีข้อมูลอะไรก็ลงในกลุ่มไลน์นะครับผมเนาะ add add ไลน์ตามนี้นะนะครับผม หรือว่าเพจถ้าเป็นถ้าเป็นเพจ Facebook นี่คือมันจะมีแค่ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสตาร์บางวันนะครับ แต่ถ้าในกลุ่มไลน์คือมีมีมีครบทุกอย่างทุกวันนะครับเนาะพี่น้องก็สามารถเข้าไปดูเอาในกลุ่มไลน์นะครับผมเน้นไลน์เป็นหลักนะครับอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ออโก้ไม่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 ค่อยได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้ออโก้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วก็ยุ่งยุ่งยากๆช่วงนี้นะครับผมก็ นั่นแหละนะครับเนาะออโก้ทำอะไรออโก้ก็ทำนะครับแต่ทำไม่ได้ก็ไม่ทำก็ตามนั่นแหละนะครับผมช่วงนี้คือ มันเป็นเป็นอ่าร่างกายมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับช่วงนี้มันจะเป็นเสียงไม่ค่อยได้มันเสียงมันอ่าเป็นแหบๆนะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยละกันวันนี้นะครับผม จะลูดจะวิ่งจะเจาะจะเดินจะนี่จะวินก็ขอให้ปังทุกทางนะครับอ่ะ จะไปทางไหนก็ขอให้ปังเนาะวันนี้จะเอาสั้นๆละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในกลุ่มไลน์หรือว่าพรุ่งนี้นะครับผม ไอเดียก็ตามนี้แหละครับแอดมาเลยเข้ากลุ่มฟรีนะครับอ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่เนาะไปแล้วผมวันนี้เอาแค่นี้แหละเนาะขอให้ปังทุกคนนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ